ครับผู้ทำประตูแรกครับให้กับ CHIANGMAI UNITED ครับขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดธนวัฒน์แสงอุทัย
บาลาดีธนพงศ์ ธนพงศ์เลือกตักโค้งมาอ้าวแล้วได้สอดเลี้ยวซ้ายเรียบร้อยไปติดเซฟอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งบาลาดีเข้าขวาบาลาดียังไม่ยิงออกขวาก่อนแล้วเข้าซ้ายใส่อีกทีหนึ่งบอลเซฟโอ้โหสองเซฟแต่จ่าครับ อือ ตรงกลาง ธนกิจล้อมนาคตักลูกนี้ พักได้ไหมอาทิตย์อาทิตย์แสนเก้าเอ้าปั๊มได้ไหลต่อแล้วได้ยิงแล้วเจ้าเจ้านี่เซฟซ้ำได้มายกโอ้โห ไม่ได้ครับโอ้ โอ้พัน อะไรกันนะเนี่ยบาลดีโอ้โห ขึ้นยกขวาบอลเอาครับนิธินิธิเก็บลง นิธิคืน บอลของธีรพัฒน์ตรง ขอยิงหน่อยแล้วบอล เซฟได้ครับ โอ้วันนี้รอสูตรของ CHIANGMai UNITED ก็เป็นคนนี้อะไรครับธนพลอรัญญีครับโอ้โห กี่เซฟแล้วเนี่ย โอ้โห เตะขึ้นหน้าเลยครับ แล้วดวลการเศรษฐวุฒิ ได้ไหม เอ้าไปเกี่ยวได้เศรษฐวุฒิโอ้โห หนีแล้วได้ด้วยเราแล้วยิงโอ้โห เนี่ยเลยครับบอกเลยครับที่เดชการ CHIANGMai UNITED ครับ โอ้โหโอกาสไม่เยอะครับแต่พอได้โอกาสก็เรียบร้อยครับไปพลาดแบบนี้โอ้โหสองศูนย์ครับ เศรษฐวุฒิพงษ์จิตสุภาพครับ
สองให้กับ CHIANGMai UNITED ครับผู้เล่นหมายเลขแปดสิบแปด เศรษฐวุฒิพงษ์จิตสุภาพ
ดูครับจังหวะไปพลาดเลยครับเอาไม่อยู่ครับดูเข้าขวาแล้วยิง ไม่เหลือครับระยะตรงนั้นครับ สุดๆครับ แล้วผู้สินเป่าจบเลยครับ จบเกมเลยครับ โอ้โหกล้องจะมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ